สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็อยากแบ่งปันเล็กๆนะคะ ก็คือว่า คือเราอะค่ะอย่าได้ไปให้ความสนใจเนาะกับสิ่งที่คนอื่นนะคะเขาส่งออกคือเขาพูดถึงเขาแสดงออกมาเนี่ยมากเกินไปนะเพราะว่า คือคนคนหนึ่งอะที่ มีอะไรอยู่ข้างในเนี่ยเขาก็จะส่งออกสิ่งนั้นนะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้การที่เขาส่งออกแบบนั้นนะที่ผ่านมาเขาได้ยินอะไรเขาได้เห็นอะไรหรือว่าเขามีประสบการณ์เกี่ยวกับอะไร แต่ให้เช็คที่ความรู้สึกของเรานะคะว่าสิ่งที่เราเนี่ยได้สัมผัสนั้นเนี่ยมันก่อเกิดความรู้สึกที่ดีกับเราไหมนะคะถ้าเกิดความรู้สึกไม่ดีเราก็ควรจะเอาตัวเราเนี่ยออกจากพลังงานนั้นนะคะคืออย่าสนใจสิ่งที่เราได้ยินหรือว่าได้เห็นตรงหน้ามากนัก ให้เอาจิตไป ของเราเนี่ยไปวางณสิ่งที่เราอยากมีอยากเป็นนะคะหรือว่าอยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา แล้วก็มั่นคงอยู่กับความรู้สึกนั้นนะคะอยู่กับสิ่งนั้นนะคะมีความสุขกับการได้รู้สึกถึงสิ่งที่เราอยากมีอยากเป็นนะคะสิ่งนี้แหละนะคะมันคือการที่เราอะค่ะสื่อสารบอกกล่าวนะคะหรือว่าปักธงอะว่าเราปรารถนาต้องการนะจะมีประสบการณ์ถึงสิ่งเหล่านี้นะคะจักรวาลจิตวิญญาณหรือว่าพลังงานต้นกำเนิดเนี่ยนะคะก็จะ เขาเรียกอะไรอะจัดสรรนะคะร้อยเรียงองค์ประกอบทุกอย่างนะคะที่มันจะก่อเกิดสิ่งที่เราปรารถนานั้นเนี่ยให้เกิดปรากฏขึ้นในความเป็นจริงตรงหน้านี้ของเราค่ะ